พระทรงฉัตรขัตติยะสยามราช ทรงเปรื่องปราชญ์เชี่ยวชาญการทหาร ทรงเป็นยอดนฤนาถชาติชายชาญ พระภูบาลเป็นศูนย์รวมแห่งดวงใจ ทรงประทับสยามราชรัฐวิจิตร ทศพิธราชธรรมปกครองไทย ทรงเศวตฉัตรแก้วแววอำไพ มิ่งฤทัยราชสืบพงษ์วงศ์จักรี ทะสืบสานการกิจพระชนกนาถ ทะรักษาโครงการราชแนววิถี ทะต่อยอดพระบิดาเพื่อธานี ทะทรงเน้นทำความดีด้วยหัวใจ 28 กรกฎาคมราชาฤกษ์ ไทยก้องเกริกสดุดีทั่วสมัย ขอองค์พระวชิราทรงครองไทย เป็นฉัตรชัยคุ้มขวัญทองนิจนิรันดร์
เฉลิมพระชนมพรรษามหาฤกษ์ จักรีเกริกเบิกฟ้ามหาศาล พระพรชัยมงคลสุขสำราญ เทพประทานสถิตนิมิตชัย จากที่ร้อนกลับเย็นและเป็นสุข ทรงดับทุกข์ปวงประชาชื่นฟ้าใส ทะเสด็จทั่วทั้งแคว้นทิพย์แดนไทย ทวยเทิดไท้องค์ราชันขวัญประชา ประนมกรอภิวาทพระบาทพ่อ น้อมเกล้าก่อจากหัวใจไทยทั่วหล้า ถวายพระพร 28 กรกฎาคม จอมราชาแห่งสยามจักรีวงศ์ ทะทรงเป็นร่มฉัตรปกประเทศ ทุกห้วงเขตดุจสวรรค์มิลืมหลง ขัตติยวชิระทะยืนยง มิ่งธำรงขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วย